แล้วก็ทำเสร็จสิ้นสักทีครับโอ้โห อาจจะรุงรังสักหน่อยนะ <laughs> มันไอตัวนี้ทำหน้าที่เป็น พลิกไข่ครับ ส่วนไอ้นี่ทำหน้าที่ ตั้งอุณหภูมิเทอร์โมมิเตอร์ เราก็ไปดูข้างในกัน นี่ โอ้ร้อนครับ ควบคุมผ่านแอปหมด ทุกอย่างนะฮะ ถ้าใครอยากรู้เดี๋ยวมันก็ไม่ยากอะเนาะ ไปหาซื้อมาประกอบเอาก็ได้ครับ ใส่ตู้ก็ง่ายๆครับเป็นมอเตอร์พลิกไข่แต่ความจริงต้องใหญ่กว่านี้ความจริงนี้ผมสามารถเอาแค่ เนี่ยตรงเนี้ยเปลี่ยนเป็นแค่มอเตอร์พัดลม ง่ายๆครับ แต่ผมก็ไม่เปลี่ยน <laughs> อันนี้เพิ่งเริ่มฟักวันนี้เลยเพิ่งเสร็จวันนี้เลย แล้วก็ เพิ่งเอาไข่มาใส่ครับ ตัวนี้ก็เป็นดูดพัดลมเข้า นู่นดูดพัดลมออก ดูดพัดลมอะดูดลมออกดูดลมเข้านะครับ ส่วนนี้ก็พลิกเดี๋ยวจะพลิกให้ดูเดี๋ยวพลิกให้ดู กดแล้วฮะ กดที่ตัวนี้มันจะมีไฟแดงๆขึ้นใช่ไหมครับ อ้าวแสดงว่ามันนั่นอยู่ต้องกดปิดก่อน กด2ครับปึ๊ก เป็นไงเป็นไง พอถึงแล้วมันก็จะหยุดจึ๊กเลยนะฮะ ดูสวิตช์นะฮะดูซี่สวิตช์ ไข่มันก็กระเทือนนิดๆหน่อยๆครับ เห็นไหมครับหยุดแล้วฮะ แต่มีข้อเสียอยู่นิดนึงที่ผมยังตั้งไม่เป็น คือเนี่ย ยังตั้งไม่เป็นคือให้มันทุกๆ2 ชั่วโมงนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นไฟ ต่อไม่เป็นเรื่องของเรื่องต่อไม่เป็นครับใครที่ทำเป็นก็ คอมเมนต์ แนะนำได้นะครับ <laughs> จะขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวดูไข่ครับ เล็กน้อยครับแต่เราถ้าใส่ไข่ติดเยอะกว่านี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเห็นไหมหยุดจึ๊กเลย ง่ายๆต้องใส่กุญแจล็อก ด้วยครับ ถ้าไม่ล็อกนี่เดี๋ยวเด็กเล่น อย่างเงี้ยครับเรียบร้อย อันนี้สวิตช์อะไรเอ่ยสวิตช์1กดปิด ส่วนอันนี้ก็เป็นเทอร์โมมิเตอร์ข้างควบคุมผ่านแอป มันง่ายดีใช้แอปมันง่ายไม่ต้องไปตั้งไอ้อะไรนะ timer แต่ราคามันราคาก็พอๆกันนะอันนี้ก็แค่200กว่าบาท อันนั้นก็100กว่าบาทละ แถมอันนี้ควบคุมผ่านแอปดูอะไรง่ายกว่าด้วยครับ แต่ไม่รู้ว่าถ้าไม่มีเน็ตไม่รู้มันจะใช้ได้ไหม นะครับโอ้เรียบร้อยตู้ฟักไข่ ตู้ฟักไข่ ใส่ได้ทั้งเป็ดทั้งไข่สามารถเพิ่มชั้นได้ด้วยนะครับ ยกชั้นออกก็ทำได้ง่ายๆครับ ใครอยากได้ไปซื้ออุปกรณ์มา ทำเลยครับนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้แต่ผมไม่แนะนำตัวนี้ ไอ <laughs> ตัวนี้ง่ายกว่า ตัวนี้ง่ายๆแล้วก็ไปซื้อไอสวิตช์นี้ไม่จำเป็นต้องเป็น3ทางครับ ไม่ใช่3ทางเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องเป็นนี่ไอสี่สวิตช์อะไม่จำเป็นครับ เป็น timer ถูกๆก็ได้ ง่ายด้วย ครับแต่ผมอยากได้ใช้แอป <laughs> ครับผมไงก็ รอติดตามรออัปเดตรอผลงานดูนะครับว่ามันจะ work ไม่ work ถ้าไม่ work ไงเดี๋ยวลง ไว้ที่ description นะครับสวัสดีครับ